สูตรหัวเท้ายายม่อม ถั่วเขียวบำบัดรักษาสิว ผู้ที่เป็นสิวเสี้ยน สิวหัวช้างหรือฝีตามผิวหนัง รักษาภายนอกยังไงก็ไม่หาย ลองรักษาจากภายใน วิธีทำ ถั่วเขียว หกสิบ กรัม หัวเท้ายายม่อม สัวชือเออโก สิบสอง กรัม ล้างถั่วเขียวให้สะอาด หัวเท้ายายม่อมล้างให้สะอาด หั่นเป็นลูกเต๋า เติมน้ำสะอาด สาม ถ้วย ต้มด้วยไฟกลางๆประมาณ ยี่สิบห้า นาที จากนั้นนำแป้งมัน สามสิบ กรัม ใส่ลงในถ้วยหรือแก้ว ใช้น้ำต้มถั่วเขียวเท้ายายม่อม ลงไปชงและคนให้เข้ากัน ดื่มขณะร้อนๆสรรพคุณ ทำกินบ่อยๆ จะบำรุงผิวให้เนียนนุ่ม บำบัดรักษาฝีตามผิวหนัง สิวเสี้ยน สิวหัวช้างให้ค่อยๆหายไป ข้อควรระวัง อย่าใช้เท้ายายม่อม หรือสัวชือเออโกมากเกินไป อาจทำให้อาเจียน หรือใจสั่นและผมร่วงได้ สูตรนี้เป็นตำราเก่า สมัยนี้มีแป้งเท้ายายม่อม ทำออกขายแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ลองประยุกต์ใช้เอาสัวชือเออโก หรือเท้ายายม่อม เป็นพืชในตระกูลลิลิเอแซมีสรรพคุณแก้ร้อนใน ถอนพิษ ใช้บำบัดฝีแผลถูกงูกัด นอกจากนี้ยังช่วยบำบัดมะเร็งเต้านม มะเร็งผิวหนัง มะเร็งต่อมไทรอยด์ มะเร็งคอและจมูก มะเร็งทางเดินอาหาร เป็นต้น ขอบคุณ ข้อมูลจากตำรา หนึ่งร้อยยาจีนอายุวัฒนะ